ได้ข่าวว่าไปสระผมมาเหรอ จะบอกว่าขึ้นเธียเตอร์คือหนูไม่สระผมไปเลย เพราะว่าไงเราก็ไปสระผมข้างบนอยู่แล้ว เอาสบู่ไปเลยจ้าแม่ ใช่ จริงๆก็คือ ขึ้น stage ต่อไปนะคะ ก็คือสบู่บีบตรงนี้เลยค่ะ แชมพูสระผมนะคะ บีบไปเลย แล้วก็ ล้างเรียบร้อยแม่ พออยู่บ้านพิวไม่อาบน้ำเลยไปอาบน้ำที่เรียนเธียเตอร์ หนูฮูปไหลเยอะมากอะเอาจริงเห็นชัดไหมทุกคนว่าเหงื่อออก คือตอนแรกอะหนูตั้งใจว่าหนูจะเอาแบบทิชชู่อะ ยัดไว้ในเสื้อใช่ไหม แล้วพอแบบจบเพลงหนึ่งหนูก็จะหยิบขึ้นมา <laughs> ตอนแรกหนูแบบว่าหายากินที่แบบลดเหงื่อ เพราะว่า หนูเป็นคนที่แบบว่าระบบเผาผลาญดีมาก แบบที่ว่าเหงื่อออกเยอะมากๆ พกผ้าเย็นคือหนูมีสเปรย์เย็นยี่ห้อหนึ่งนะคะ ที่หนูแบบว่าฉีด ก็ไม่ช่วยอ่ะทุกคนมันก็แค่เย็นเฉยๆแต่ว่าเหงื่อก็ยังออกเหมือนเดิมอ่ะ เป็นเพื่อนได้เปล่า ไม่รับค่ะ ไม่รับบทเพื่อน รับบทแฟน